สวัสดีครับพบกับหนานปาแอ่วsometime นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเขาระเบิดกันนะครับผมจุดชมวิวนะครับ ก็ตอนนี้จุดสตาร์ทอยู่ที่พัทยานะครับผม ไปเดินทางกันเลย
เต็ม max เต็ม max ไม่ต้องกักเต็ม max เลย จัดไปเต็ม max เฮ้ยไปเลยเต็ม max เต็ม max
ไอ้นี่โน้มหน้าหน่อย
ฮะ
โน้มมา
อะไรครับ เดินนี้แหละเอาเดินนี้แหละ ไปเลย ดูช่องให้ เหี้ยเกือบตกร่อง เหี้ยลงแล้วนิดนึงเมื่อกี้ โอ้โหทางไม่มีอะไรเลย
แต่เลยโคตรมันอ่ะ ได้เรื่องได้เรื่อง
ไปไป ไปกันต่อ เอ้ยเอ้ย
ว้าว
โอ้โหเลย
เออสูงจริงสูงจริง ได้เรื่องได้เรื่อง แม่
ไอ้รถที่สวนไปเมื่อกี้เนี่ยเบรกไม่อยู่ เกือบคว่ำ
พลิกขึ้นไม่ไหวเลยเมื่อกี้นะ นี่ขนาดอัดสองคนว่าแรงท้องก็ดีอยู่นะ
เออคลิปเท่าไหร่150เองครับเมื่อกี้
เออ ได้เรื่อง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  ว้า แล้วรถยนต์มันขึ้นมายังไงกันวะ
ทางแคบจะมาตายทางแบบนี้ไม่เอานะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห โอ้ยอย่างโซ่ไหลลงเลยครับ
เออวิวแม่งสวยจริงๆ
ปิดแล้วนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับ เขาระเบิด เมื่อกี้เกือบตกล่อง <laughs> เพื่อนเสียวชิบหายเลย ขึ้นมา2คน วิวข้างบนก็ตามที่เห็นเลยครับ นี่เลย แพนไปเลย ทางขวาก่อน นะ ดูทางพี่ๆเขานั่งกันอยู่ นะ พี่ๆเขานั่งกัน โอเค หมดเลย ดูวิวรอบๆนะครับผม สวยงามมาก ไม่ผิดหวังที่ขึ้นมานะครับ ได้เสียว ได้เสียว สุดยอด เดี๋ยวไปบินโดรนกัน เดี๋ยวผมเอาโดรนบิน โอเค เจอกันที่โดรน
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight. Face comings wide. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Battle rages, we'll never yield. March to life's Spirit sealed. Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face come and fight. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face come and fight. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
ต่อไปเราจะเอนหลังกันไหมแหนม
อืม นี่สรุปนอนกัน
จะเนาะ <laughs> ไออย่างได้สัส
ยังไงก็ได้อย่าเบรกหน้าก็พอ
เออ
แต่ผมมึงเบรกได้อยู่แล้วนี่ ABS
ได้ไปได้ มันเบรก
เบรกคู่ไปเลย กูกลัวจะได้ช็อตเด็ด ไม่ใช่ของเราเลย
ใครไม่เป็นคนทำทางเว้ยไอ้เหี้ย กูเลยอยากจะรู้จริงๆไง สวยว่ะ เนาะ เอาละเข้าสู่เส้นทาง ลาดชัน ลงมาเขาระเบิดแล้ว
โอ้ทางนี้โคตรชัน
เอนถอยหลังเอนหลัง เออเอนหงายหลังไว้ไม่ใช่ถ่วงหลังนอนนอนนอนอ่ะ ยืดตัวหงายไว้ เออ ไม่ให้หน้าเราทิ่ม เอนตัวไว้เอนตัวไว้
รถอะไรก็ไปได้นะครับแต่คนนี้ขับ368
เออ เดี๋ยวเอนหลังไว้เพราะมันมาคู่มันมาคนเดียวมันจะดุนได้ไง เหมือนนอนใน surfboard อ่ะ
อืม
แล้วหงายอ่ะน่าจะโอเคกว่า ถ้าท่วมหน้าไปเลยรถมันอยู่ที่ ว่าต้องมาคันละคนแล้วแหละ
อืม เฮ้ยคันละคนก็ไม่มีคลิปเลย
กล้อง
อืม ต้องซื้อไอ้ห้อยคอหนึ่งอะ GoPro อะ ใช่ไหม
อืม ได้พักเบรกหน่อย
You know I'm gonna get.